เออ
ดูคุณจะเอาไหนดิ ดูคุณจะเอาไหนมีเท่านี้ นี่เหรอครับนี่เหรอ
การ์ดอะไร
การ์ดที่ทอเลต
เอาไปเดินไปลูก ดูข้างหลังด้วยดูคนข้างหลังด้วย
ชอบไหม เอาไว้เอฟชอบเนี่ย
โอ้ลงรถ
แล้วมาตรงนี้ทำไม
เดินดูทางด้วยลูก
น้ำมะพร้าวสดหวานหอมเจ้าเก่าไม่อร่อย ไม่ผสมน้ำ น้ำมะพร้าวสดหวานหอมเจ้าเก่าไม่อร่อย ไม่ผสมน้ำ น้ำมะพร้าวสดหวานหอมเจ้าเก่าไม่อร่อย น้ำมะพร้าวสดหวานหอมเจ้าเก่า
ตูซื้ออะไรฝากซามาแล้วลูก ฮะ เอาอะไรฝากน้องไหม นั่น เปียกเราไปเดินไปก่อน เอาฝากพ่อไว้ก่อนมา เฮ้ยมาดูพ่อเจอใครเนี่ยสวัสดีพี่ไก่ ดูพี่ไก่หน่อยสวัสดีพี่ไก่ พี่ไก่สวัสดีพี่ไก่ก่อน ขอตังค์พี่ไก่ก่อนขอตังค์พี่ไก่ก่อนขอตังค์พี่ไก่
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรเนี่ยเกงานมาเที่ยวเหรอ
สวัสดียัง สวัสดีนู่นพี่สวัสดีพี่ด้วยปิดเทอมแล้ว
อันนี้ไม่ไปโรงเรียนปิดเทอมแล้วนี่ เอามาออกบุญเหรอ
เฮ้ยไม่มาแล้วก็มาจะพามาเที่ยวงานก็เลยเอามาด้วยเมื่อเช้า
อ๋อไปกับป้าไหม ไปกับน้าไหมไปกับน้าไหม
ไม่เอาจะซื้อกระต่าย
เพิ่งมาอย่างงี้นะ
เพิ่งมาจอดรถแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ
ได้อะไรกินยัง
กลัวฝนตกยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้โหตกยังหนักเลยฮะ
เออ
เพิ่งหยุดเนี่ยพี่เพิ่งออกมาได้
อ๋อ
อยากได้กระต่ายแต่ไม่มีกระต่ายอีก
ยังเดินไม่ทั่วเลยมีอะไรกินไหมแปลกไหม
ฮะเหมือนเดิมเนี่ย
โอ้ยอยากได้กระต่ายอ่ะ
เจ้ากระต่าย
อ่ะพี่ว่าเอาไปซื้อกระต่ายไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซื้อกระต่ายไป
หยิบไปดีนะเฮ้ย
ไหนพ่อถ่ายรูปหลักฐานไว้เลย
ว้าวโอ้มานี่
เอาจริงนะน่ะ ไปแล้วพี่เอ๋
บ้าจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แล้วพวกไปก็มาแกกับปั่นกับปั่น
ดีจ้ะน้าไก่ให้ตังค์น้าไก่
ไม่ต้องขอแบบ
มาเก็บไว้กับพ่อก่อน เดี๋ยวหล่นหายเดี๋ยวหล่นหาย
ซื้อกระต่ายซื้อกระต่าย
เดี๋ยวไปซื้อกระต่าย หิวอะไรไหมล่ะลูกกินอะไรไหม ไปเดินดูพ่อลินไปหาพ่อลินไปหาพ่อลินนะ พ่อลินอยู่ตรงนู้นเนาะ
ตายกัน ไหนวะลินนะ
นี่ตรงไหมนี่ตรงไหมนี่ยังอยู่แถวๆนี้
ขอเริ่มหน่อย แล้วมันขอเริ่มหน่อย ไปนี่คือมันสกัด
ได้เดินไป ระวังรถพี่เขาลูก โอ้ไม่ต้อง นู่นใช่หรือเปล่าเนาะ มานี่มานี่มานี่ นู่นน่ะพ่อลินนี่ มานี่เร็ว พี่เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
พี่ลินสวัสดีครับพี่ต้องสวัสดีครับ
น้องไปไหน น้องอ่ะ
อ้าวหมดแบตหมดไปแล้ว
น้องอยู่บ้านทำไมน้องมาด้วยอ่ะ
ตะหมูมาอันนึง เอาวาฟเฟิลมาอันนึง
เรากำลังปรุงให้อยู่
เอาเงี้ย ไปฝากไอ้ซ่าเลยซื้อฝากไอ้ซ่าไปดิ